สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 มกราคม 2568 นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เบื่อหรือยังคะใน EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 12 ของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางก็จะเป็นทางของอาจารย์ไม้เอกนะคะ แนวทางของเลขวิ่งสายทหาร แนวทางของแอดเวียงพิง ซึ่งแอดได้มาประมาณ 2-3 ฉบับ แนวทางของอาจารย์เต๋าซึ่งเป็นแนวทางบนนะ แนวทางของ ชุด 2 ตัวบนแอดธนกฤษแนวทางของเลขดังคนบ้านสวาย แนวทางของป้าจัดให้แนวทางแอดมานพแล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแอดยอดอินเตอร์ซึ่งได้มาประมาณ3ฉบับ เราก็มาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกนะสำหรับเจ้านี้ได้มา2ฉบับฉบับนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะคะ ซึ่งที่แล้วก็เข้าตัวไหนล่ะ นี่ได้ที่เป็นตัวเลขนี้เลยนะคะนี่792 ตัวบนตรงๆซึ่งเป็นตัวเลขที่จนเป็นตัวเน้นชอบมากๆใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้มาเลขเด่นที่ 8 รอง 7 นะให้จุด2ตัวและ 3 ตัวมาก็จะมี 8 3 8 0 7 0 7 5 7 8 9 1 7 8 ช้อนเดียวหรือว่าเม็ดเดียวคือ 783 นะคะ แล้วก็ชอบสุดคือ 89 กับ 27 ระวัง 18 กับ 77 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอยู่มาสำหรับชุดเต็มของอาจารย์แม่เอก ต่อมานะคะฉบับนี้นะคะนี่ฉบับที่ 2 ก็จะเป็น ชุด เลขเด่นตัวฟันนะคะ ซึ่งที่แล้วก็เข้าที่เลขเด่น 7 นะคะ แล้วก็ได้ 792 ตัวบนตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นที่ 8 รอง 7 นะ ให้ 2 ตัวและ 3 ตัวเน้นที่ 783 83 89 27 และ 70อ่ะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกันอาจารย์มาเอกนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของแอบยังพิงได้มาประมาณ 2-3 ฉบับฉบับแรกนี้ก็จะเป็นทางที่เป็นเลขเด่น110หน่วยบนที่แล้วก็เข้าที่เลข 7 ใช่ไหมคะ 7 นั้นอยู่ที่ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10บนและงวดนี้ให้มานะ แนวทางก็ให้เด่นหลักร้อย10หน่วยบนที่ 1 2 6 7 9อ่ะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะ หลักร้อยสิบบนแอดเวียงพิงนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางฉบับที่ 2 ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่น10 บนนะคะ ซึ่งฉบับเป็นฉบับดั้งเดิมน้องที่แล้วก็เข้าไหม เข้าไหมเข้าที่เลข7เนาะ7นะคะ อยู่ที่ หลัก10 บนนะคะในงวดนี้ให้มา10 บนเด่นที่ 4 5 6 8 0 1 2 3 นะคะแอดเวียงพิง10 บนงวดนี้จะเข้าอีกไหมรุ้นกันนะคะ ต่อมาในทางฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นเลขเด่นหลัก10บนเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ ให้มาคือ 6 7 8 9 0 1 2 3 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าในทางฉบับไหนดีนะ แอบเวียงพิงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลขวิ่งสายทหารเนาะสำหรับคนที่เราให้มาคือเลขวิ่งที่ 2 เข้าไหมเข้านะคะ เข้าที่หลัก10ล่างนะคะออก2 3เนาะสำหรับงวดนี้ก็ให้วิ่ง 80 ล้านเลยนะมาดูกันนะคะว่างวดนี้เนี่ย8จะมาไหมแล้วจะมาบนหรือล่างลุ้นกันนะคะเลขวิ่งสายทหารนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ชุด 2 ตัวบนแอกอังกฤษนะคะซึ่งเป็นชุดเต็มนะคะเมื่อแล้วก็เข้าที่ 972 ตัวบนเข้าตัว กลับใช่ไหมคะ เอ้าไปไหนไปไหน อย่าไปอย่าไปอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> 97 นะคะ2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเอง ในงวดนี้ให้มาแนวทางตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี 03 04 05 06 12 14 16 18 56มันมีไม่มี56เนาะมี <laughs> ก็ตามต่อไปนะ52 54 56 58 63 73 แล้วก็ 93 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าแอกกับนักเรียนชุด2ตะบนตรงโต๊ะนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เต่าซึ่งเป็นแนวทางบนงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าใช่ไหมในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะ แนวทางก็ให้เด่นบนที่ 9 นะคะ 3 ตัวและ 2 ตัวก็จะมี 839 938 389 638 93 98 83 และการล็อกที่ 86สำหรับทางล่างนะคะ ยังไม่ได้มาถ้าได้มาอย่างไรก็จะลงให้อีกนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นทางของท่านไหนและดังคันบ้านสวายนะคะก็ที่ร้านนั้นเข้ามาแอบดูแป๊บหนึ่งนะเข้า4เข้าตัว2ตัวนะคะ นี่ได้3 2 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้ชุด2ตัวและ3ตัวมาไม่เยอะเนาะให้แคปหน้าจอไปนะคะแนวทาง3ตัวก็เป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็แนวทางที่เป็น2ตัวนั้นก็เป็นสีเหลืองปกติแล้วก็จะเป็นสีเดียวกันใช่ไหมแต่ว่างวดนี้เนี่ยเปลี่ยน3ตัว2ตัวสีน้ำเงินสีเหลืองนะคะงวดนี้จะเข้าอย่างมาลุ้นกันนะคะเลขดังคนบ้านสวายนะอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะแคปหน้าจอไปนะแคปหรือยังคะถ้าแคปแล้วก็ขอเลื่อนผ่านนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของป้าจัดให้ที่แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่วิ่งรูด2นะก็รวยกันไปนะคะใช่ไหมในงวดนี้แอดได้มาแนวทางก็ให้เด่นอยู่ที่4นะคะ2ตัวให้เน้นที่45 46 47 แล้วก็48ถ้าท่านใดบอกว่าชอบเลข4แต่ไม่ชอบตัวเน้นให้ก็วิ่งรูดเลยก็ได้นะคะ <laughs> งวดนี้จะเข้าทางได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งหรือว่าจะส่งตัวได้ก็ลุ้นกันป้าจัดให้นะคะ เจ้านี้ได้มาเป็นบางงวดนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดมานพนะคะซึ่งนานมากนะที่แอดไม่ลงให้นะแนวทางในงวดนี้นี่แอดได้มาเป็นทางชุด3ตำบลนะคะ ก็จะมี106 206 306 แล้วก็906 ตัด06ด้วยนะคะ หรือจะเป็น09อ่ะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมแอดมานพนะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่เลขดับของแอดอินเตอร์ซึ่งได้มาแบ่งปันอยู่3ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับบนนะคะ ในงวดนี้ให้ดับบนที่เลข3นะต่อมาฉบับที่2ก็จะเป็นดับ10แต่บนงวดที่ให้มาดับที่เลข9นั่นเองนะคะ แล้วก็ฉบับที่3นี้ก็จะเป็นดับล่างงวดนี้ให้ดับล่างที่5นะทั้ง3ฉบับนี้จะผ่านไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ ดับแอดอินเตอร์นะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 ของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ท่านใดที่ดูชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ